สวัสดีครับ ผมแซนลี่ฮานะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำมาลัยกรองดอกปีบให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นขั้นตอนของการทำแบบเห็นภาพชัดๆ เห็นเป็นวิดีโอกันเลยนะครับ เริ่มจากการที่เรานำดอกปีบนะครับ 3 ดอกมาเรียงให้ปลายดอกเท่ากันนะครับ ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็ใช้ดอกปีบอีก1ดอกนะครับ วางเป็นแนวขวางด้านล่างนะครับ แล้วก็มัดโดยใช้ก้านของตัวเขาเองนะครับ มัดให้แน่นพอสมควร แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าก้านของดอกปีบเขาจะเปราะ ถ้าเกิดเรามัดแรงหรือดึงแรงจนเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้ก้านฉีกขาดได้นะครับ 3 ก้านข้างล่างนั้นก็ยังเรียงเป็นปกตินะครับ แล้วก็ดึงมัด ดึงให้แน่นนะครับ ให้ดอกที่เราใช้เป็นตัวมัดเนี่ยอยู่เป็นแนวขวางลักษณะนี้นะครับ จับดอกไม้ 3 ก้านให้เป็นแนวนอน โดยเรียงก้านที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 นะครับ สำหรับก้านที่เรามัดปล่อยให้เป็นแนวตรงไว้ หลังจากนั้นนำ1ดอกนะครับ มาสาน เราจะเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการที่เรายกก้านของดอกปีบแนวนอน ก้านที่ 2 ยกขึ้นนะครับ หรือตรงกลาง นำดอกแรกนะครับ สอดเข้าไป ทีนี้ต้องดึงให้แน่น จับนะครับ แล้วดึงให้แน่น เสร็จแล้วก็พับก้านด้านบนลงมา ให้เป็นแนวตั้งแบบนี้ เห็นไหมครับ ชัดๆนะครับ หลังจากนั้นนำก้านของดอกที่เราเพิ่งส่งลงไปนี่นะครับ คล้องอ้อมด้านหลังนะครับ แล้วไขว้มาให้เป็นแนวนอน ในลักษณะนี้นะครับ ดึงให้แน่นนิดนึงนะครับ ทางด้านแนวนอนก็ยังเป็น3เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้เห็นชัดไหมเอ่ย ด้านนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ดอกที่2เราก็ทำเหมือนเดิม ก็คือการใช้ดอกปีบอีก1ดอกนะครับ สอดตรงกลาง ยกก้านกลางขึ้นนะครับ เหมือนการสานลายขัดแตะนะครับ จับให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็พับก้านที่อยู่ด้านบนลงมา แบบนี้ ต่อไปนะครับ ทีนี้เรางงแล้ว มันมีก้านถึง4ก้าน เราจะทำยังไงดี ให้เราจับจุดนะครับ ก็คือก้านที่ 1 ก้านที่2นะครับ นับจากริมขวามือไปนะครับ ก้านที่2 เราจะนำมาสานขัดกันนะครับ ไขว้ด้านล่างนะครับ ก้านเดียวนะครับ ไม่เอา2ก้านนะ แบบนี้แล้วดึงให้แน่น นะครับดึงไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนเป็นวง นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นำดอกปีบนะครับ มา ใส่ตรงกลาง นะครับยกก้านกลางขึ้น ก้านเนี่ยจะมีทั้งหมด3ก้านนะครับใครจะเพิ่มเป็น4ก้าน5ก้านก็ได้นะครับมันก็จะทำให้ลวดลายของก้านเวลาสานเนี่ยสวยขึ้น นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้พับด้านบนลงมานะครับ ดึงนิดนึง ระวังก้านแตกก้านที่2จากริมขวานะครับไขว้เข้ากับ ก้านที่อยู่ข้างเคียงแค่ก้านเดียว ลักษณะนี้ดึงด้านหลังนะครับแล้วก็ดึง ให้แน่นนิดนึงนะครับแต่อย่าแน่นมาก ดอกปีบนะครับถ้าเราจะเอามากรองมาอะไรแบบนี้เราควรจะต้องผึ่งดอกไม้ให้เขามีความอ่อนลงบ้างนะครับเพราะว่าก้านของดอกปีบนั้นค่อนข้างเปราะ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จนะครับเราชุบน้ำแล้วเราใส่ถุงพลาสติกแช่ตู้เย็นดอกไม้ก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกท่านได้ลองทำกันดู หลังจากที่เรากรองมาลัยได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเราใช้วิธีการเดิมนะครับวิธีเดียวตลอดเส้นเลยก็จะได้ความยาวประมาณนี้นะครับอันนี้พอดีดอกไม้ของเราใกล้หมดนะครับ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ข้อควรระวังในการทำนะครับต้องคอยระมัดระวังอย่าให้ก้านดอกปีบนั้นแตกนะครับหรือฉีกขาดถ้าฉีกขาดต้องรื้อเราเริ่มใหม่นะครับเราก็สอดเข้าไปนะครับตรงกลางพับลงมาแบบนี้นะครับนำก้านที่ยาว ไขว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็พาดลงมาแบบนี้ก็จะเป็นลายสานนะครับแล้วก้านของเขาจะอยู่ของเขาแบบนี้นะครับที่สำคัญนะครับต้องดึงให้แน่น ถ้าดึงไม่แน่นหรือใส่ไม่แน่นนะครับดอกไม้ของเรา ไม่ใช่ดอกไม้สิพวงมาลัยของเรามันจะ ถ่างนะครับแล้วมันก็จะยานไม่สวยนะครับถักแบบนี้ไปเรื่อยๆตามความต้องการของทุกท่านเลยนะครับท่านต้องการให้มาลัย ดอกไม้ของเรานั้นยาวมากน้อยแค่ไหนนะครับ พับลงนะครับสอดเข้าพับลงแล้วก็ไขว้แค่นี้เองนะครับทีนี้ตอนจบ นะครับอาจจะใช้ด้ายพันหรือถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ใช้ก้านของดอกปีบนะครับ ทำเหมือนกับครั้งแรกที่เราขึ้นนะครับวาง ทีนี้ต้องดึงก้านให้มาเป็นแนวนอนให้ได้3ก้านนะครับ3ก้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มัด นะครับคล้องแล้วทำห่วงแล้วสอดมัด ปัญหาของเขาก็คือก้านเขาจะค่อนข้างเปราะบางนะครับ เวลาที่เรามัดต้องค่อยๆดึงดีๆนะครับ ระวังขาด แบบนี้นะครับ มัดให้แน่น ฟึบนะครับ เราก็จะได้มาลัยกรองดอกปีบ ทีนี้ก้านมันจะมีสั้นและยาวไม่เท่ากัน เราอาจจะตัดแต่งก็ได้นะครับ การเก็บรักษามาลัยดอกปีบนะครับ ไม่ยากเลย แค่ท่านผู้ชมเอาไปชุบน้ำนะครับ แล้วผึ่งสักครู่หนึ่งให้สะเด็ดน้ำ แล้วใส่ในถุงพลาสติก จะแช่ตู้เย็นหรือจะขึ้นถวายพระเลยก็ได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีอาจจะผิดพลาดบ้างนะครับ ก็ขออภัยไปด้วย สำหรับท่านที่รู้ก็ช่วยแนะนำแล้วก็ติชมกันได้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการติดตามชม แล้วก็การกดไลค์ในเพจต่างๆของผมนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆหรือดีๆ ผมก็จะนำมาเสนอ มาสาธิตเพิ่มเติมให้กับทุกท่านได้ชมกันต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ